สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี
สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อฉันทนาศรีแจ่ม อยู่โรงเรียนประสาทวิทย์ สอนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะนำเสนอเรื่องไตรยางศ์
ตายเด็กตายบนปากโอ
โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1. นักเรียนสามารถจำแนกพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว เป็นอักษรสามหมู่ได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถจำแนกพยัญชนะต้นของคำตามอักษรสามหมู่ได้ถูกต้อง 3. นักเรียนอ่านสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ถูกต้อง สาระสำคัญ ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน เรียกว่าอักษรสามหมู่ คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวด
ไตรยางศ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ จำแนกมาจากพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว โดยแยกตามเสียงของอักษรนั้นๆ ได้เป็นอักษรสูง
ขวดของ
อักษรกลาง
ผ้าใส่ถุงฝาก
อักษรต่ำ ในอักษรต่ำยังแยกออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่
มี9ตัว ไก่จิกเด็กตาย
เรามาเริ่มจำแนกอักษรสามหมู่กันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากอักษรกลางก่อนนะคะ มี 9 ตัว หลักการจำ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง คุณครูจะเรียงอักษร โดยยึดการออกเสียงที่เหมือนกันเอาไว้ใกล้ๆกันนะคะ ต่อไปอักษรสูง มี 11 ตัว หลักการจำ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ต่อไปอักษรต่ำ แยกเป็นอักษรต่ำคู่ 14 ตัว หลักการจำ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง พ่อ ต่อไปอักษรต่ำเดียว มี 10 ตัว หลักการจำ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก เพิ่มเติมกันค่ะ ในส่วนของคำ คำหนึ่งคำจะพิจารณาที่พยัญชนะต้น เช่น เลข ดูที่ลอลิง เป็นอักษรต่ำเดียว กราบ ดูที่กอไก่ เป็นอักษรกลาง สายหยุด ดูที่สาย คือสอเสือ หยุด คือหอหีบ เป็นอักษรสูง ไม่ยากใช่ไหมคะ ฝากนักเรียนฝึกอ่านทบทวนบทเรียนเสมอๆ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ